มาดูในเรื่องของความสะดวกสบายในการสัญจรขึ้นเหนือกันบ้างนะคะสำหรับช่วงสงกรานต์นี้ใครอยากจะเดินทางขึ้นเหนือนะคะที่อุโมงค์ทางลอดวังสีสูบค่ะสามารถที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการสัญจรขึ้นไปภาคเหนือแล้วก็เป็นเส้นทางหลักนะคะในการลำเลียงขนส่งสินค้าเชื่อมโยงเศรษฐกิจนะคะของจังหวัดต่างๆในประเทศรวมไปถึงต่างประเทศด้วยค่ะ ทางลอดอุโมงค์และวงเวียนนะคะที่แยกวังสีสูบจังหวัดอุตรดิตถ์สร้างขึ้นมานะคะเพื่อที่จะระบายรถติดในช่วงของเวลาคับขันแล้วก็ช่วงเทศกาลค่ะโดยได้มีการเปิดนะคะให้รถเนี่ยวิ่งขาขึ้นแล้วก็ขาร่องช่องละสี่ช่องทางจราจรโดยขาขึ้นเหนือแล้วก็เข้าเมืองรวมไปถึงไปเขื่อนสิริกิติ์ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเป็นสี่แยกใช้ไฟแดงในการระบายรถยนต์ทั้งขาขึ้นเหนือแล้วก็ขาร่องรวมไปถึงในช่วงของเทศกาลแต่ละครั้งเนี่ยพื้นที่แห่งนี้นะคะจะทำให้รถติดเป็นเวลานานแล้วก็ติดยาวมากค่ะโดยที่ผ่านมานะคะศูนย์การสร้างและบูรณะสะพานที่สองพิจิตรและแขวงทางหลวงนะคะที่หนึ่งอุตรดิตถ์ได้สร้างอุโมงค์เพื่อที่จะแก้ไขปัญหารถติดโดยมีนายทีพีรศักดิ์พอจิตนะคะรองประธานสนช.ได้จัดสรรงบประมาณมาให้และแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ซึ่งทางจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เสนอโครงการเป็นการลดอุบัติเหตุ เพราะบริเวณแยกวังสีสูบในช่วงเทศกาลต่างๆ มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งค่ะ จึงได้ช่วยผลักดันอธิบายเหตุผลต่อกรมทางหลวง และต่อมาได้รับงบประมาณผูกพันมา สี่ ปี เมื่อสร้างเสร็จเปิดใช้อย่างเป็นทางการ จึงช่วยลดปัญหาด้านการจราจรและลดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีค่ะ ปัจจุบันอุโมงค์ทางลอดวังสีสูบ เปิดให้บริการประชาชนในการสัญจรไปมาทั้งเส้นทางหลัก จุดเสี่ยง จุดอันตรายต่างๆ บนถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่ง อุตรดิตถ์พิษณุโลก อุตรดิตถ์เด่นชัยจังหวัดแพร่ และถนนสายรองตามหมู่บ้านและชุมชนด้วยค่ะ ซึ่งหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลง การสัญจรเริ่มหนาแน่นมากขึ้น ด่านการค้าชายแดนไทยลาวในจุดต่างๆ เปิดทำการขนส่ง ค้าขาย อุโมงค์นี้จึงเป็นประโยชน์ในการลดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างมากค่ะ